ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถไปแม่กำปองนะคะ ดูข้างหลัง คือตอนนี้รถติดมากไม่สามารถขยับได้และอยู่บนเนินพอดีด้วย คือรถมาเที่ยวกันเยอะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วจะมีที่จอดรถไหมนะคะ แต่ว่าไหนๆก็ขับมาแล้วก็ลองขึ้นไปดูก่อน จะพยายามหาที่จอดรถ รถเยอะมากจริงๆค่ะ รถติดมาก สำหรับใครที่เดินทางในช่วงวันหยุดยาวนะคะ ให้เผื่อเวลาเดินทางกันสักนิดนะคะ เพราะว่ารถติดมากเลยค่ะ ถึงแม่กำปองแล้วนะคะ พอดีว่าเราโชคดีมากเลยนะคะ ได้ที่จอดรถข้างบน จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่มีที่จอดรถแล้วค่ะ พอเรามาถึงแล้วมีรถคันหนึ่งออกพอดี เราก็เลยได้ที่จอดรถนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของแม่กำปองนะคะ Can you want to eat some food ไหม อันเนี้ยยูอยากกินไหม Oh my god. มีร้านขายเสื้อผ้าชาวเหนือ เป็นร้านขนมปัง เอาไหม
เออ
แค่ฟูเลยค่ะ
ไม่เอา
ยูเอาอันไหน
อันนี้อะไร
ไม่รู้อ่ะ หมู
รู้แล้ว
ไอไม่รู้ไง
ข้อหมูอันนี้อะไรครับสามชั้น
สั่งกลับค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร
อ๋อ
นาน You walk ไป
นี่อะไรครับ แหนมหมูครับแหนม
แหนม
แหนมอ๋อแหนม
อันนี้คือคนเยอะมากจริงๆค่ะ เยอะมากแบบ แย่งกันกิน อันนี้คือหิวข้าวแต่ว่าร้านอาหารคนเยอะหมดเลย ไม่มีร้านว่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหม
อืม น่าจะ
น่าจะ
10 นาที
รู้สึกว่าเช่ารถไหม
ฮะ
rental car ไหม
อืม แล้วแต่ อ่า exercise ดีกว่า
Exercise
อืม
ขณะนี้นะคะ ก็กำลังเดินขึ้นเขาเพื่อที่จะไปร้านกาแฟชมนกชมไม้นะคะ แค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ เนื่องจากรถของเราจอดอยู่ด้านล่างนะคะ ก็เลยต้องใช้การเดินขึ้น เพื่อที่จะไปถ่ายรูป ไหนๆก็มาแล้วก็ ขอขึ้นไปสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
เหนื่อยไหม ฮะ
เหนื่อย
อืม
ยูเหนื่อยไหม
อืม
ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ5 นาที เห็นแล้วอยู่ตรงนั้น
สู้ๆ
เฮ้ย สู้ๆนะ
อืม เร็วเร็ว ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแล้ว
โอ้ไม่ถึง ยังไม่ถึง
อันนี้ชื่อว่าร้านระเบียงวิวค่ะ ที่เห็นวิวสวยๆนะคะ
อือฮึ
คนเยอะมาก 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 แต่ว่าขอถ่ายรูปแป๊บนึง อยู่ไปถ่าย You take this.
นี่นะคะ รุ้งกินน้ำสองชั้นนะคะ สวยมากเลย นี่เลยใกล้ๆ โค้งไปถึงตรงนี้
ภาษาไทยอะไร
รุ้งกินน้ำ ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
Rainbow
ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
Rainbow.
รุ้งสายรุ้ง รุ้งกินน้ำ นิจิ